ตัวอย่างโจทย์ข้อถัดไปนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยมีวงจรไฟฟ้ามาให้ทั้งหมด 3 วงจรนะครับ ในแต่ละวงจรเนี่ยก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ชนิดหนึ่งนะครับ โดยเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนี้เนี่ยโจทย์บอกว่ามีความต้านทานภายในเนี่ย40 โอห์มนะครับ และโจทย์ก็ยังกำหนดอีกครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนี้นะครับจะสามารถใช้งานได้อย่างปกตินะครับ ก็ต่อเมื่อกระแสไฟฟ้าเนี่ยที่ไหลผ่านมันนะครับอยู่ในช่วง 0.05 แอมแปร์นะครับถึง 0.18 แอมแปร์นะครับ โจทย์เขาอยากรู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยในรูปไหนบ้างนะครับที่สามารถใช้งานได้อย่างปกตินะครับ โอเคนะครับก็ เวลาเราจะทำโจทย์เรื่องนี้นะครับ เราจะต้องใช้ความรู้ในการรวมความต้านทานนะครับ ก็ถ้าใครนะครับที่ยังไม่มีความรู้ในเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปศึกษาในวิดีโอที่พี่ทำไว้แล้วให้นะครับเนี่ยก็ตามลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับเราจะมองอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดนี้นะครับ มองว่ามันเป็นตัวต้านทานตัวหนึ่งนะครับไอ้เครื่องหมายกลมๆตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะมองให้มันเหมือนกับเป็นตัวต้านทานปกติตัวหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยโจทย์ข้อนี้นะครับเขาให้หาแหละว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีค่าเท่าไหร่ มันอยู่ในช่วงนี้ไหมถ้ามันอยู่ในช่วงนี้ไอ้นี่ก็ใช้งานได้อย่างปกตินะครับโอเคนะครับมาทำโจทย์ข้อแรกเลยนะครับ ข้อนี้ง่ายมากเลยนะครับ เราสามารถคำนวณหากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวนี้ได้จากสูตรอะไรครับก็ใช้สูตร I เท่ากับ V ส่วน R นะครับนะ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวไหนนะครับ ให้เอาความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทานตัวนั้น หารด้วยความต้านทานของมันนะครับ นะ ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทานตัวนี้คือเท่าไหร่ครับ 20 โวลต์นะครับ ก็ใส่ค่าลงไปนะครับ หารด้วยความต้านทาน ความต้านทานมันเท่าไหร่ครับ 40 โอห์มนะครับ ก็หารด้วย 40 นะ 20 หารด้วย 40 ได้เท่าไหร่ครับ นะครับ 0.5 นะครับ แอมแปร์ อันนี้คือคำตอบของรูปที่1นะครับอ้าวไอ้นี่เนี่ยถ้ากระแสที่ไหลผ่านอันนี้เนี่ย 0.5 แอมแปร์นะครับ มันสามารถใช้งานได้อย่างปกติไหม มันอยู่ในช่วงนี้ไหม คำตอบคือไม่อยู่นะครับ เพราะว่าไอ้ 0.5 เนี่ยมันมากกว่า 0.18 นะครับ ดังนั้นในรูปนี้นะครับมันใช้ ไม่สามารถใช้งานได้อย่างปกตินะครับ รูปถัดไปรูปที่2นะครับในรูปนี้นะครับก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเดิมนะครับแล้วก็มีตัวต้านทานเพิ่มขึ้นมา2ตัวนะครับสำหรับมือใหม่เวลาเราจะทำเนี่ยถ้าเราเห็นมันมีตัวต้านทานหลายๆตัวแล้วเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนี่ยเราจะพยายามรวมตัวต้านทานให้มันเหลือจำนวนตัวน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะมารวม2ตัวนี้ก่อนนะครับ2ตัวนี้นะครับต่อแบบไหนครับขนานหรืออนุกรม ต่อแบบขนานนะครับ2ตัวนี้นะครับรวมแล้วเหลือตัวเดียวพี่แอบวาดภาพไว้ตรงนี้แล้วนะครับน้องสังเกตนะครับความต้านทานมันทำไมครับ เท่ากันนะครับถ้ามันต่อขนานและความต้านทานมันเท่ากันนะครับก็เวลารวมแล้วเนี่ยความต้านทานรวมคิดยังไงครับสำหรับอันนี้ก็หาร2ถูกไหมก็เหลือ60โอห์มนะครับ ส่วนในเจ้านี้ก็40เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับก็รวม2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้มันต่อแบบอนุกรมกันเพราะว่ากระแสที่ไหลผ่าน2ตัวนี้เนี่ยมันเท่ากันนะครับมันเป็นกระแสเดียวกันนะครับ R ที่ต่อแบบอนุกรมนะครับรวมกันยังไงครับก็จับรวมกันปกตินะครับพี่แอบวาดภาพไปแล้วนะครับนี่คือ R รวมของมันนะครับก็100โอห์ม นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้20โวลต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยเราก็สามารถหากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวนี้ได้แล้วนะครับ I กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวนี้นะครับสามารถคำนวณได้จากความต่างศักย์ที่ตกคร่อมมันนะครับ20หารด้วยความต้านทานของมันคือ100นะครับออกมาได้ 0.2 แอมแปร์นะครับ นะกระแสไฟฟ้าที่เราคิดออกมาเนี่ยมันเป็นกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวนี้ก็จริงนะครับแต่ในวงจรนี้กระแสเนี่ยมันไหลเท่ากันทั้งเส้นนะครับดังนั้นกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแบตเตอรี่ตัวนี้ก็เท่ากันนะ 0.2 แอมป์นะครับดังนั้นนะครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหมไหลออกจากแบตเตอรี่ตรงนี้ 0.2 แอมป์ดังนั้นกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้ก็เท่าไหร่ครับก็เท่ากับ 0.2 แอมป์นะครับดังนั้นใช้งานได้ปกติไหม ไม่น่าจะปกตินะครับเพราะมันมากกว่า 0.18 นะครับอันนี้ก็ไม่ปกติ ครับต่อไปรูปที่3นะครับก็เหมือนเดิมนะครับรวมตัวต้านทานนะครับ3ตัวนี้ต่อแบบอะไรกันครับต่อแบบอนุกรมนะครับเพราะกระแสที่ไหลผ่านนะครับมันเป็นกระแสเดียวกันนะครับ อนุกรมก็จับบวกกันนะครับ120บวก120บวก40ได้เท่าไหร่ ไอ้นี่บวกกันก่อนได้160 160บวก120ได้280โอห์ม นะครับแบตเตอรี่ตัวเดิม20โวลต์นะครับนะก็สามารถคำนวณหากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวนี้ได้แล้วนะครับนะ เหมือนเดิมเลยนะครับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวไหนนะครับให้เอาความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทานตัวนี้นะครับ หารด้วยความต้านทานของมันนะครับ280นะครับหารออกมาตรงนี้นะครับมันจะได้ประมาณนะครับ 0.07 แอมแปร์นะครับนะ มันอยู่ในช่วงนี้ไหม 07 อยู่นะครับนะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ดังนั้นมันสามารถใช้งานได้อย่างปกตินะครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้นะครับตอบช้อย3นะครับ
สติกเกอร์สรุปสูตรฟิสิกส์พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ช่วยให้น้องๆมีสูตรพร้อมใช้ อ่านทบทวนได้สะดวก หรือจะส่งไปให้เพื่อนๆก็ง่าย ดาวน์โหลดเลยที่ Line Store
น้องๆ คนไหนสนใจได้รับการแจ้งเตือนอัปเดตวิดีโอใหม่ๆผ่านทาง LINE สามารถแอดไลน์พี่มาได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์บอกพี่ด้วยนะว่าขอเข้า LINE กลุ่มนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ